ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการตำรวจทั่วประเทศดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลลอยกระทงอย่างเข้มงวดพร้อมขอความร่วมมือประชาชนป้องกันอันตรายโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นค่ะ พลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวในวันลอยกระทงประจำปี 2567 นี้โดยปีนี้ค่ะตรงกับวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพโดยกำชับให้หน่วยปฏิบัติดำเนินการตามมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดค่ะสำหรับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมก็ได้กำชับให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทก่อนวันลอยกระทงระหว่างวันที่ 8-14 พฤศจิกายนนี้พร้อมกวดขันจับกุมผู้เล่นดอกไม้เพลิงพลุและประทัดในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญหรือในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในส่วนของผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายดอกไม้เพลิงพลุและประทัดที่ได้รับอนุญาตให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะและหากตรวจพบว่ามีการลักลอบผลิตจำหน่ายโดยผิดกฎหมายให้ดำเนินคดีทันทีกรณีที่เป็นเด็กให้ดำเนินการกับผู้ปกครองตามพรบคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 เพื่อให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบค่ะ และกำชับหน่วยปฏิบัติค่ะให้เข้มงวดกวดขันป้องกันการฉวยโอกาสของผู้ไม่หวังดีหรือผู้เสียผลประโยชน์ก่อเหตุร้ายในพื้นที่ต่างๆเป็นกรณีพิเศษค่ะโดยเพิ่มความเข้มในการตรวจตรารักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการสถานที่ที่มีชาวต่างชาตินิยมเดินทางไปท่องเที่ยวรวมทั้งสวนสาธารณะแหล่งชุมชนพร้อมประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนร่วมปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหรือสถานที่ที่คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงจำนวนมากเพื่อป้องกันการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบการหลอกลวงขายสินค้าหรือบริการของกลุ่มมิจฉาชีพแก๊งต้มตุ๋นผู้มีอิทธิพลหรือกลุ่มผู้มีอิทธิพลรวมไปถึงการกระทำอนาจารที่อาจเกิดขึ้นได้ รวมทั้งให้เพิ่มความเข้มในการตรวจตราการกระทำผิดในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศจัดกำลังสนับสนุนการปฏิบัติของตำรวจท้องที่ในการตรวจสอบสถานบันเทิงไม่ให้มีการใช้ยาเสพติดชนิดต่างๆและประสานหน่วยในพื้นที่ที่มีพื้นที่รับผิดชอบติดแนวชายแดนในการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ค่ะส่วนการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกและจัดการจราจรประจำในบริเวณสถานที่ที่คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมงานประเพณีลอยกระทงและเส้นทางหลักที่คาดว่าจะมีปัญหาจราจรค่ะนอกจากนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวในการป้องกันอาชญากรรมหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันลอยกระทงโดยห้ามเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดและโคมลอยที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญหรือเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นการยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรการแต่งกายที่เหมาะสมไม่ควรประดับของมีค่าหรือนำทรัพย์สินติดตัวไปเป็นจำนวนมากเพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสประทุษร้ายต่อทรัพย์ได้และให้ระมัดระวังในการใช้บริการโป๊ะท่าเทียบเรือหรือพื้นที่ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวหนาแน่นค่ะเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายและขอให้ผู้ปกครองกำชับบุตรหลานให้ระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวงไปในทางมิชอบหรือประพฤติตนไม่สมควรค่ะรวมไปถึงไม่ควรปล่อยให้เด็กไปเที่ยวงานโดยลำพังทั้งนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำคลิปประชาสัมพันธ์เผยแพร่ทางสื่อต่างๆเพื่อสร้างความรับรู้ดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนค่ะและหากพี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือนะคะหรือมีเบาะแสเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับอาชญากรรมต่างๆค่ะสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน191หรือสายด่วน1599ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th